โอกาสนี้มันดาท่านพุทธบรษัททั้งหลายได้พาดังสมาทานอุโบสถทศีลนให้เราสมาทานประการานแล้วคำสมาทานทั้งหมดก็บรมันดาท่านพุทธบริัทถือเป็นหัวใจแห่งการปฏิบัติเราสมาทานศีลจงตั้งใจรักษาศิลให้บริสุทธ อย่าเพได้เพียงสักว่าสมาทานแล้วการรักษาสิในบริสุทธิ์นี้ก็ไม่ใช่เฉพาะเวลานี้คือว่าการสมาทานสิลคขั้งแรกในชีวิตเราก็ต้องรักษาไปตลอดจนกว่าจะถึงวันตายอย่างนี้จึงจะชื่วยใช้ได้รวมทั้งพระทั้งเนรก็เหมือนกันการไปพูดสองศิ่บริสุทธิ์ ย่อมเป็นปัจจัยตัดความเดือดร้อนเรามีศีลบริสุทธิ์เนื้อเสิ้อเป็นปกติพระพุทธเจ้าเรียกว่าวเป็นผู้เจริญสีรา,า,รานุสติกรรมฐานนี่เป็นความเดียนหนึ่งที่จะทำให้เราเข้าถึงอย่างเร็วก็ปามาวจรสวรรค์ในไม่ใช่นนั้นก็เป็นมตมถ้าศีลบริสุทธิ์จริงๆเราก็ไปพ้นผ่า,ผานได้ ก็มีความเข้าใจในสีลนี่เปประการที่สองรสมารฐานในคมถาฐานวิมาหังพุาตาาวาตภาวังตุมหากางปริจัจามิยึงแปลเป็นใจความว่าเข้าพเจ้าข,าาาขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าคำนี้เป็นถท่าคำที่สำคัญที่สุดเราจงเป็นผู้ไม่ลืม ถ้าเราไม่ลืมคำนี้แล้วเราตั้งใจปฏิบัติตามนี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้ออกความดีได้โดยไม่ยากแล้วคำว่ามอบกายถวายชีวิตแก่อ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็หมายความว่าเราจะปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงสั่งสอนทุกอย่างนี่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนได้ยังไง อันดับแรกพระพุทธเจ้าบอกพยายามละความชั่วประพฤติความดีและทําจิตให้ป่อดใสการละความชั่วคือไม่ละเมิดแต่สินห้าและสินแปดประพฤติความดีคือประพฤติตามในสินที่กล่าวมาแล้วนั้นไม่ละเมิดแล้วก็ละแล้วไม่ละเมิดแล้วก็ปฏิบัติตามสิน อาจิตใจผ่องใสก็ได้แก่การระงับติดจากความรักความโลภความโกรธความหลงทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนเราอย่างนั้นเพราะว่าพระองค์ทรงทราบดีว่าสภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายเป็น,นเพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟประกอบเข้าปเป็นร่างชั่วคราวแล้วเมื่อเกิดขึ้นในเัจจุบันน้มันก็มีควาเมเสมืปป่อมโทรมลงไปทุกขณะแล้วก็มีการสลายตัวในที่สุดที่เราเรียกว่าตายที่เขาว่าร่างกายมันเป็นเราจริงเึ็นของเราจริงมันก็ต้องไม่แก่แล้วก็ต้องไม่ป่วยมันก็ต้องไมตง่ตายเราไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น มเมื่อถึงจังหวะนั้นแล้วมันมีสภาพเป็นอย่างนั้นฉะนั้นพระพุทธเจา้าจึงกล่าวว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรานี่คำว่าเราคือใครคำว่าเราคือจิตที่อาศัยในร่างกายร่างกายเป็นมีสภาพมันมีสภาพเหมือน,น,นบ้านเช่าวชั่วคราวเมื่อหมดอายุการเช่าแล้วเขาก็ไล่เราไปบ้านนี้ก็พังมันเป็นบ้านชั่วคราวเท่านั้น นี่อาการพังอย่างนี้เราเรียกกันตามภาษาเชไมนก็เรียกว่าตายนี่ความตายนี่มันไม่มีนิมิตมันไม่มีเครื่องหมายไม่มีเวลาแน่นอนไม่ใช่ว่าเราเกิดวันแ้วจะต้องครบอายุขายเจ็ดสิบห้าปีหร้ร้อยสี่จะตายมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นมันจะตายเมื่อไรก็ได้คนเกิดที่หลังเราตายเราเห็นก็ต่างเยอะ คนเกิดพร้อมๆเรากับเร,ร,บราก็ตายให้เราเห็ตอนนี้มากคนที่เขเกิดก่อนแล้วตายก็มีนี่ยิ้งที่ว่าความตายเป็นของเที่ยงชีวิตเป็นของไม่เที่ยงดังนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัแทแห่งหลายจงอย่าเมาในชีวิตอย่าเมาในร่างกายนี่เรามาปฏิบัติตามธรรมคำสอนเราต้องการเอาดีกัน จงนึกไว้เสมยว่าเราต้องตายแน่คิดไว้แล้วก็จะไปหลงในความสวยสดสดงามจะไปหลงในความอ้วนตีของร่างกายจะไปหลงจะไปหลงในความผ่องใสของผิวผันจงคิดเห็นตา,ามความใปนจริงว่าร่างกายของเรานี้นั้นมันเต็มไปด้วความสกปรก มีอุจาระปัสสาวะน้ำเลือดตาเหลืองน้ำหนองมีภายในร่างกายเสียงที่ติดตาเราไว้ก็คือหนังกำพร้านิดเดียวเท่านั้นแต่คนที่ถูกตำร้อนลวกหรือไฟลูกหลังกำพร้าถลอกบอกเปิดไปเราจะไม่เห็นความสวยงามของร่างกายเทาบุคคลนั้นเลยด้การทรงอยู่ของร่างกายมันก็ไม่แน่มันแก่ลงไปทุกวันมันทุกรมลงไปทุกวัน ในที่สุดเลยก็ตายไมาเคหวังอะไรกับมันความโง่เท่านั้นที่หลงร่างกายว่ามันยังทรงโตอยู่มันจะไม่ตายการเมากายนี้เป็นเหตุให้เกิดเป็นเหตุเป็นเหต,เเหตุเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ดังนั้นถ้าเราไม่มีความเมาในร่างกายในเบื้องต้นคิดว่าเราจะต้องตายอยู่เสมอจงคิดไว้ตามแบบของพระ พระคิดว่าตื่นขึ้นมาเวลาเช้านี่เราจะได้กินข้าวเช้าหรือไม่ก็ไม่ทราบกินข้าวเช้าแล้วเราจะได้กินข้าวกลางวันหรือไม่ไม่แน่อาจจะตายก่อนก็ได้กินข้าวกลางวันแล้วอาจจะได้กินข้าวเย็นหรือไม่ก็ไม่แน่กินข้าวเย็นแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะเห็นพระอาทิตย์ในวันรุ่รงขึ้นนี่คนนี้นึกถึงความตายอยู่อย่างนี้เราก็ต้องเลือกปฏิบัติ ว่าเวลาที่เราจะตายเราจะไปไหนเราจะไปนรกหรือเป็นเปรตอสุรกายเป็นสต์สารจะจะเกิดเป็นคนจะเป็นคนชั้นดีหรือว่าคนชั้นเ,เร็วหรือว่าเราจะเกิดเป็นเทวดาจะเกิดเป็นพรมจะเกิดนี้จะไปพิพานหมดความทุกข์นี่เราเลือกกันเราได้ถ้าเราต้องการ,ร,นะรเป็นสต์นรกเปรตอสุสสรกายสติสารเราก็ไม่ต้องเคารพในศีลห้าหรือศีลแปด เราทําลายไม่ใช่หมดทุกอย่างแล้วก็ไปนรกเป็นแบบสบายไม่เลือกเทาถ้าเราต้องการเกิดเป็นคนถ้าเป็นคนชั้นดีแล้วก็เป็นสิ่งบริสุทธิ์เมื่อมีสิ่งบริสุทธิ์แล้วเราก็ให้ทางการบริจาคเจริญภาวนาไว้เป็นปกติเกิดขึ้นมาแล้วก็จะมีรูปร่างหน้าตาสวย มีทรัพย์สินไม่ถูกโจรกรรมมีคณโจรภัยทีภัยว่าตภัยอยุตตภัยมีคนในเมังเขาเป็นชามีสามีพัญยามีบุตรธิดาคนใช้ก็เป็นคนวา่านอนสบาง่ยายอาาาาายู่ในวาดเรียกล่าวาจากับใครก็เป็นวาจาสกดิสิทมีคนยอมรับฟังชอบฟังและถ้าผูกเป็นคนไม่ไรส้สติสัมปชัญญะจะมีทรัพย์สิบสนบริบูรณ์สมบูรณ์ด้เยกการทางปวง ที่เราต้าตรงเราต้องการเกิดเป็นมนุษย์ทันดีแต่ว่าเราเห็นว่าความเป็นมนุษย์นั้นก็ไมพ้่ความแก่ไม่เพิ่ความตายไปพักความดรืมีความทุกข์อยู่แค่เทวดาคนใดนี่การพักความทุกข์อยู่ในแค่เทวดาก็มีว่าท้าสิ่งที่เราบริสุทธิ์การบริจาคทานเป็นปกติการเจริญภาวนาไว้เสมอการเจริญภาวนานี้เป็นตัวดึงจิตให้ส้นสูงกันดึง กนกันมีความดีที่ทำจิตของเราเข้าสู่คณิกะสมาธิโลกประจาระสมาธิเราก็ไปเป็นเทวดาได้อาประเจิบัตดาธรรมดาให้ก็เราก็เป็นเฮลิเกมีเราโอตปะคืออายความชั่วในครัวครัวความชั่วซึ่งชื่อว่าความชั่วรเราไม่ทำทั้งใน,นที่รักและที่แย่ เราไม่ยอมละเมิดสิ่งข้างในที่รับแตไที่ในที่แจง้งอารมณ์ใดที่เป็นไปเพื่อความโลภความโกรธความหลงจะไม่มีเกิดขึ้นมาในยใจเพราะอารมณ์อย่างนี้แปนอารมณ์ของความชั่วชื่ว่าเป็นความชั่วเกิดในที่รับคนอื่นเห็นไม่ได้แต่เราเห็นเมื่อเราระอับอารมณ์อย่างนี้ได้ไว้เป็นปกติตายล้วก็เกิดเป็นรรมดา พราเราต้องการเกิดเป็นพรหมเราก็จะเริญนสมาธิจิตให้ได้ทิ้ทงฌานสมาบัติอย่างนี้เราก็เกิดเป็นพรหมถ้าเราต้องการปณิพาน์แล้วก็วางกันหา้าเพื่อร่างกายเห็นม่ร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ยว่าถ้าเราไมา่ยึดถือในร่างกายล้าทรัพย์สมบัติภายนอกก็มันเป็นเราเป็นของเราทุกเพียงทุกอย่างถือว่าเป็นกฎธรรมดาโลกทั้งโลกเห็นว่าเต็มไปด้ษษวยความทุกข์เราไม่รรสนาความเกิดอีกมีใจพุ่มชืในอารมณ์เบิกบานมีจิตจับจาบพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้เราก็ถึงพรน,นิพพานนี่าวโดยย่อ ให้ต่างใจไว้โดยเฉพาะว่าเราเกิดมาแล้วเป็นคนถ้ากลับลงไปลงระรกใหม่็รู้สึก็สวยเต็มทีแทนที่เราจะปฏิบัติดีก็ปฏิบัติเร็วนี่เราสว่างมาแล้วกลับมุดไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์นี่พูดถึงความหมายในการที่เราจะเรียนความดีและในฐานะสี่นมนุษย์ตอนนี้ไปแล้วก็จะพูดถึงการปฏิบัติตรงสมาธิให้มีประโยชน์ การเยริญงความดีในพนระพุทธศาสนาเราต้องทรงอารมณ์เป็นผู้ชนะไว้เสมอไม่ทำตนเป็นบุคคลผู้แพ้เราต้องมีสัตสคะคือความเพียรมีวิิยาคือความเพียรมีสติสอ่านกรงระลึกนึกไม่ได้มีปัญญาเป็น,นเครื่องพ,พิจารณาว่าอะไรมันดีอะไรมันชั่วอะไรมันควรอะไรมันไม่ควร มีสันติความอดทนเด้ยวยเครื่องประจําใจมีอธิษฐานทรงเจตนา้อยว่าเราจะทําความดีเรื่องเล่หลายเรล่านี้เราทิ้งไม่ได้จะต้องมีไว้เป็นประจําการที่พวกเราทั้งหลายปฏิบัติเพื่อความดีอันดับแรกต่อทรงกิจเทสมาธิติสมาธินี่มีความสําคัญมากเป็นกําลังใหญ่ เป็นมาที่อันดับแรกที่บอกให้รับฟังนั่นก็นคือการกำหน,นดรูลมหายใจเข้าออกตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากกรรมาถายกองนี้เป็นกรรมาถายกองใหญ่และนะนำต่อไปเมื่อเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธนี่ก็มีความสำคัญคำว่าพุทธโธเป็นพระนามความดีของพระพุทธเจ้า เมื่อที่ว่าเรากกอบพระพุทธเจ้าโดยการทรงสติสัมปชัญญะไว้พร้อมกนันี่เป็นความดีใหญ่ที่เราจะชนะความทุกข์ขุ่นใจได้เท่ออะไรถ้าต้อสำคัญที่สุดคืออารมณ์พุ่งสร้างของจิตถ้าการพุ่งสร้างของจิตที่ถ้าเรามีความเข้าใจก็ไม่เห็นว่ามีอะไรจหนะ ถ้าจิตมันฟุ้งซ่านสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้จับอนาปานุสติกรมาันอย่างเดียวคือลมหายใจเขาออกกำหนดรู้อยู่ว่านี่เราให้ใจเข้านี่เราให้ใจออกรู้มันอยู่เสมอบังคับจิตธรรมยาสร้างจริงๆมันคุมนานไม่ได้เขาบังคับจิตไว้ว่าทั่วระยะเวลาห้านาทีหรือสิบนาทีนี่เราจะไม่ยอมให้ารมจิตของเราไปตัวรมอื่น เราจะรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกเรียว่าคำภาวนาร้ายใจเข้านึก,กว่าพุทธร้ายใจออกนึกว่าโธจับมันอยู่จุดนี้ช่วยระยะเวลาสั้นๆเมถึงห้านาทีแล้วสิบนาทีแล้วคันเลิกผอนมันเพราะตามธรรมดาจิตจะมีสภาพท่องเที่ยวอยู่นานแล้วเป็นไยแสงกลับ อยู่ๆเราจะมาบังคับให้มันอยู่แล้วน่าเนี่อนานๆมันก็เป็นไปไม่ได้เออมีอารมใจสบายมีความปลอดโปรง่งแล้วก็เริ่มทาใหม่าการปฏิบัติแบบนี้จะเป็นกลางวันจะเป็นกลางคืนเวลาไหนไมันก็เป็นได้ทั้งนั้นจะนั่งคัตมาจะนั่งพับเกียบนอนเหยียขาจะเป็นนอนดะา้างซ้ายนอนดะา,าน้างขวานอนงายนั่งเก้าอี้เดินไปเดินมาแล้วนะยืนก็ทําได้ทุกอย่าง คือไม่จําเป็นที่จะเพราะจะมาน,นั่งสมาธิรวมกันถ้าเราคิดว่าจะใช่ลมเราคุมสติสมัมจัญญะกายกราหลุดรู้ลมหายใจเราออกคาภาวนาเฉพาะเวลานี้เวลาเดียวต่อหน่นนวันนั่น,สนแสดงว่าเราก็ยังห่างจากความดีอยู่มากจงอย่าเป็นผู้แพ้ต่ออารมณ์ของความชั่วเราจงเป็นผู้ชนะ ถ้าวันหนึ่งเรนนาชนะไม่ได้กขชนะเป็นพักๆตลอดวันไม่ได้ในช้านานไม่นานเท่าไราที่เคยความเคยชินตอนนี้เวลาที่ปฏิบัติเอาดีได้จริงๆเป็นการบัตรจิตของเรามีจุดหนึง่งจะเป็นส,สถาถก็ดีจะเป็นีิบัสสนาอย่างก็ดีสําหรับผู้ปฏิบัติเกา่า ผู้ปฏิบัติเก่านี่เราก็รู้เแล้วสอนก็มาอยู่เสมอว่าอะไรมาเป็นสมาธาอะไรเป็นัณนาพอใจสมาธิกองไหนในสี่สิบกองในมหาปฏิปทานเรสูตรกองไหนตามที่เราชอบใจทํำได้เลยแต่ว่ารดับแรกจะลืมก็หนดรูดล้ลมหายใจเขาออกไปก่อนีนสําหรับผู้ใหม่ก็ดีผู้เก,ก่าก็ดีถ้าเราตั้งใจจะเป็นผู้ทรงทานตามปกติทุกวัน แต่ละวันเราจะเ็บไม่เป่นผู้ไม่ขาดจากทานยังไงยังไงก็จะทรงทานให้ได้ถ้าเวลาหัวค่ำเราสงบมีหมายถึงว่าถ้าเวลามันน้อยเวลาหัวค่ำทำใจสบายสดมลสดมลสมาธานและกรรมฐา,านทำามืมัฐานรูวกับเพื่อนแล้วกลับไปถึงุธสถานที่อยู่นอน เวลานอนจิตใจก็จับท่อารมณ์ของราเข้าไว้แล้วตั้งใจคิดว่าเราต้องการผลิพันอารมณ์นี้จงหยาดชื่อคิดไม่เสมอว่าเราต้องการผลิพันจาไม่ดีถ้าเราต้องการผลิพันเราทำไงเราจะต้องเกาะองค์สมเด็จระสมมาสมสาุเป้าไว้นั่นคือคำาบวนาพระพุทธโอ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านอยู่นิพพานนี่ถ้าว่าเราเราต้องการจะไปนิพพานเราก็ต้องนั่งนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเมาื่อกินังเกาะพระพุทธเจ้าอยู่มันจะไปไหนตายมันก็ไปตามพระพุทธเจ้านี่เวลานอนลงไปก็ภาวน,นาจับลมในใจเข้าออกภาวนาว่าพุโธภาวน,นาไปจนกว่าจะหลับ ถ้าใหม่ๆมันไม่หลับมันเกิดความหลงคายก็เลิกใช้ก็ได้นอนนะแล้วนอนให้หลับต่อไปถ้าอารมณ์จิตเล็นทินภาวนาไปไม่ช่าก็หลับหรือว่าทีเมียกันเข้าพบพุทธก็มาทำยโทมันจะหลับลอยเลยอย่าห้ามเพราะนี่เราต้องการจะหลับก็จะมีความเข้าใจว่าถ้าจิตเราเข้าไ่ถึงปฐมฌานมันจะหลับไปได้มันจะเกิดความหลงคาย ทีนี้ถ้าภาวนาจนหลับไปก็เราทำภาวนาไม่รู้มันไปหลับู่ตรงไหนนั่นแหละจิตเราเข้าไปถึง,ถงมัธรรมฌการวิฌานที่หนึ่งเราเป็นผมได้สบายและในขั้วแห่งการหลับทั้งหมดตลอดเวลาหลับท่านถือว่าหลับอยู่ในระหว่างสมาธิแต่เมื่อเอินเราเป็นไรจะต้องตายในระหว่างการหลับก็จะ,จะไปเป็นโรมทันที นี่ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วถ้ายังไม่มีจิตสําคัญนี่ต้องลุกไปมันนอนอยู่แบบนั้นจับอารมณ์ให้ใจจับลมให้ใจเข้าออกกับภาวนาต่อไปให้จิตสบายถ้าว่าจิตใจเขาถ้ามีความฟุ่มชื่นมากเท่าไรเวลาทัมม้งหมจิตตองตัวดีเท่าไรวันทั้งวันในวันนั้นจะมีแต่ความสุขนี่สแสดงว่าเราเป็นผู้ตรงาตั้งแต่หกขยันเช้าหมด ถ้าทําได้เป็นปกติอย่างนี้วมานระกเศรุรกายสติฐินาไม่มีสำหรับท่านถ้าตาเไปแล้วเราก็จะเป็นโทมทันทีใกล้พนิพพานอาการที่ตักเตือนบรรดาท่านพรธบริัทตุต่านก็จัดไปว่าเราจะต้องเป็นภู้ชนะดื่ว่าชนะจุดใดจุดหนึ่งตามกฎภูงพกรรมฐา,านสี่สิบอะไรก็ได้ให้เป็นปไปตามตัียาัย ถ้ายังไม่เข้าใจก็ไปเอาคู่มือปฏิบัติแล้วก็มาทานมาอ่านหรือมหาปฏิบัติทันเอานย์าอ่านชอบใจตรงไหนภาวนาตรงน,นั้นชอบใจตรงไหนยี่งไปแล้วก็แล้วก็พิจารณาตรงน,นั้นเพื่อัวอาิยาใส่ของเราแต่งเสียงเสริมข,ขันกำหนดรูด้ลมไม่ใจเขาออกกับภาวนาวา่าโทคุโ t นี่อย่า,ยาทิ้งให้รงเไาวา้เมื่อใจสบายแล้วก็พิจรารณา ตามพระกรรมฐานที่ทุกเราไว้นาจำรานนั่นจะไม่จิดแล้วก็ยังมีประโยชน์สำหรับท่านเอาละต่อที่นี้ไปั่นขมรดาทป็นพุทธบริษัททุกท่านพยายามสร้างกายให้จงดำรงจิตให้ใหม่หลลกำหนดรู้ลมหายใจเ้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอ,อัยญญาสายจนกว่าจะไดินสั่ญยาณบอกบทเวลา